ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ อยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่ช้างนะฮะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษอ่านว่า Cthulhuphant <laughs> ไม่รู้อ่านถูกว่านะ น่าจะอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละเออ นะฮะ ชื่ออ่านโคตรยาก โอเคครับยังไงจังหวะแรกครับสไลด์มาก่อนนะผม แล้วพีเดโดนะครับตีไป ตีเรียบร้อยครับพีเดได้ kill นะครับ แต่ก็เสร็จดังเก้นเหมือนกัน แลกไปคนละตัว ก็มาเดิมครับส่งดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับ มา อยู่กับตัวแปลกๆบ้างนะครับ ช้าง ตัวแท้งนะฮะคนเล่นน้อยนะครับ อ่านี่มันก็ตัวแท้งนะ มันอาจจะไม่ได้คิวเยอะแยะมากมายไกลกอง เพราะว่ามันก็แท้งอ่ะเออมันได้เป็นแท้งอ่ะ ก็หาตัวแปลกๆมาให้ดูครับ เดี๋ยวนี้เรื่อยๆอ่ะเสียงก็จะแบบใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าเพิ่งเพิ่งตื่นนะฮะ <laughs> ตื่นมาทำงานก่อนเลยเมื่อวานยังไม่ได้ลงคลิป เจอกับดังเก้นนะครับกับชาแมน เราสไลด์ไปก่อนนะครับอ่า skill หนึ่งสไลด์ไปพีเดโดดอีกแล้วครับ เจอดังเก้นเตะ มา ไปไหนแล้วเพื่อนมาช่วย โอเคมังกรได้ kill นะครับตีเข้าไปอ่าช้างได้มาหนึ่งโอ้โหได้ assist ป่ะ assist ไปสอง อ่าฝ่ายเราแน่นอนครับ มีช้างกับพีเดนะครับ ที่เหลือเป็นมังกรแพนด้าแล้วก็ คารามิตี้นะครับฝ่ายตรงข้ามมีลิงดังเก้นชาแมน วาเดนนะครับ แล้วก็บุสแวก มาเอารองทงรองเท้า นะช้างตกมันเลยนะฮะ อ่ะ skill หนึ่งช้างนะครับ ก็คือพุ่งออกไปนะครับสไลด์ครับ ติดตัน หนึ่งจุดห้า วิ อ่า unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่นะครับถูกผลักออกไปเป็นเส้นตรงนะฮะ สร้างความสิบหกความเสียหายเล่ <laughs> สิบหกความเสียหายเวทนะครับเราตามไม่ติดตันนะฮะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อ่า มารอสไลด์ไป เอ้ยโอ้สวยพีเดได้อยู่นะครับ ก็คือพวก creep อะ creep จะโดนผลัก
บ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็จบเรียบ
นะฮะแต่ว่าฮีโร่อะนะครับ มันจะไม่โดน มันก็โดนตันอยู่กับที่แหละ เออ นี่ครับอ่านี่ครับ ถ้าโดนเป็นฮีโร่ศัตรูก็จะอยู่กับที่โดนตัน ถ้าเป็น creep ก็จะโดนผลัก
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นะฮะ skill สองครับ ป้า skill สองตกมันนี่มีน้ำพุ่งออกมาเรียบร้อย ได้อยู่ครับชาแมนนะฮะ skill สองกดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำพุ่งมาด้านหน้านะฮะสี่วินาทีรวมทั้งหมดห้าครั้ง แต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายเริ่มต้นที่ห้าสิบเวท อันนี้ up สามนะ แต่ความเสียหายเพิ่มเติมอีกสิบห้าเวททุกทุกวินาทีนะฮะ ความเสียหายสูงสุดรวมสี่ร้อยหน่วยนะครับผมโอ้โห สูงสุดได้สี่ร้อยหน่วย skill สามก็ passive ติดตัว โคตรยาว นะข้ามไปแล้วกัน <laughs> อ่ามันยาวมันยาวง่ายๆโอ้ค่อยๆอ่านแล้วกันนะครับ ulti นะฮะกดใช้เพื่อได้รับออร่าอันนี้ไม่ไม่อัพด้วยนะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
หกวินาทีครับจะทำให้รอบข้างเนี่ยติด slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า unit ที่หันเข้าเข้าตัวมันจะเกิดการบ้าคลั่งนะครับผม ulti ง่ายๆก็คือถ้าศัตรูหันหน้าเข้าหาเราเนี่ยมันจะบังคับมาตีตัวเราอารมณ์เหมือนรีเจเนคอนะครับแต่ว่าอันนี้มันมัน มันไม่ไม่ต้องอยู่ใกล้ใกล้ๆก็ได้แค่หันหน้าไงถ้ามีคาถาฟ้านะครับศัตรูไม่ต้องหันหน้าครับมันก็จะมาตีช้าง ก็คือให้ให้มาตีมันนั่นแหละเออ skill สามมัน ช้างอะมันมีสะท้อนในตัวที่ skill สามนี่แหละ เดี๋ยวดูบัวก่อนนะครับจะอ่านให้ฟังก็ได้เพราะว่าคนเล่นน้อยคนเล่นน้อย ตีเข้าไปสวยพีดีได้แกโอ้โหได้ได้ assist มานี่ฮะ ulti มาแล้วครับเอา ulti แล้ว เดินเข้าไป เนี่ยอันนี้มันไม่หันหน้ามันก็ไม่ส่งผลอะไร ต้องหันหน้าแล้ว skill หนึ่งมาพอดีสไลด์ไปครับเรียบร้อยพีดีได้ โอ้โหแม่งได้ได้ assist เมื่อได้รับความเสียหายทางกายภาพที่ไม่ใช่แบบต่อเนื่องหรือ ดี โอ ที นะฮะ ฟื้นฟูเลือดห้าหน่วยต่อวินาทีเป็นเวลาสองวิสร้างความเสียหายกายภาพคืนให้กับผู้โจมตีจำนวนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่า strength ของช้าง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อ่าสองเท่าถ้าเป็น unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่นะฮะ นั่นแหละก็คือมีสะท้อนในตัว โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ strength ของช้างเหรอ ถ้าช้าง strength เยอะมันก็สะท้อนเยอะดิ ผู้โจมตีจะฟื้นฟูเลือดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วิเมื่อโจมตีช้างฮะ และช้างได้รับค่าฟื้นฟูเลือด โอ้โหแม่งงงมากเลย <laughs> ไม่งงมันยาวโอเคมา warp ลงล่างสไลด์มาครับอู้สวยมาก
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เก็บไปหนึ่งแล้วไปไหนบูสแวกบูสแวก
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
skill สองไปครับ
แล้วนะ
ได้อยู่แล้วเก็บสา
ไปน้องบ้าหรือเปล่า
มเป็นไง เก็บหมดครับช้างตรงมัน คือผมไม่เล่นมันเลยอะเล่นครั้งล่าสุดคือมันแดก creep ได้อะ คือมันเหมือนมันแดก creep แล้วมันก็จะมีโล่กันชนข้างหน้าอ่าทันไหม ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยเล่นเลยช้างอะ เอาโซแท็บไปแล้วสไลด์มาเลยครับโอ้โหแต่ว่าว้ามาเติมเยอะครับอ่าคารามิตี้อ่าคารามิตี้ขังให้ครับ แล้วเก็บบูสแวกไปได้
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไอ้ร่างอะไรอ่ะทำไมมังกรเป็น missile อ่ะ เป็น missile ไหม มาสไลด์มาครับ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ลิง combo โคตรแรงมาเด็มาเด็ ไปไหนลิงเซตแพนด้าครับแล้วโซแท็บใส่วาเดนไปสวย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
เสียสองครับแพนด้าเรารอดด้วย อ่ามีทั้งลิงทั้งแพนด้าทั้งช้างฮะ เราสรรพสัตว์ <laughs> น่ามีเกม โมบ้าวะที่ที่ตัวละครไม่เป็นสัตว์อย่างเดียวเลยนะ เหลือแดกสัตว์นี่เป็นพันชนิด <laughs> ใช่ไหมพออยู่แล้วเออเอาโมเดลเป็นสัตว์หมดอะ แล้วเวลาเราเรียกตัวละครเราก็เรียกง่ายไง ช้างแพนด้าลิงไก่ หมูหมาแมว <laughs> เออแล้วเราก็เรียกอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม ไอ อาร์ วี อ่ะลิงเราก็เรียกลิงไม่มีใครไม่ค่อยมีคนเรียกวูคองอ่ะ แพนด้าเขาเรียกแพนด้าไม่รู้แพนด้าแม่งชื่ออะไรนะ เออใช่ปะเขาก็เรียกสัตว์ อันนี้ช้างเขาก็เรียกช้าง ไม่มีใครเรียกอะไรวะ Cthulhuphant อะไรหรอกไม่มีหรอก เออน่าจะน่าจะเป็นสัตว์ทั้งหมดนะ มา งัดมาครับตานเข้าไปเรียบร้อยช้างได
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลย
้ มังกรทำอะไรอ่ะ เอ้า เอามังกรเหม่อเอายืนแอบ เหม่อว่าน่ะมังกรมังกร มังกรแล้วเรียบร้อยตาย ยืนรอรูนะมั้งเนี่ย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ป้าบอหอหมาก็ตาย เจอมาวาเดนกัด นะฝากไป ความรางแตกไหมครับแตกเอาแพนด้าไปตีหน่อยไป
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แตกแตกอยู่ทันอยู่โอเค
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อ่ะมีสามมันสามครับออกอะไรดี ว่าไปด้านบน ไปไหนชาแมนโอ้โหสไลด์สองยังสวยครับแต่ได้ลิงไปหนึ่งตัว ไปไหนครับได้ชาแมนตัวหนึ่งเจอดังเก้นเตะลอยครับแต่บอกเลยว่า คันๆช้างบอก ไป
เฮ้ย
เรียบร้อยครับปอมบน
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
แตก
ระวัง
ผมมีสี่พันสามแล้วไม่ออกของนะฮะเก็บไปก่อนนะ
With morbid curiosity. Infinity.
ดูแลอะไรครับสนับมือ <laughs> สนับมือไม่มีช้าเลยฟาร์มอยู่ ดังเกนออกเลยครับรถก็ สิบสองนาทีครับได้สามป้อมละ พอได้ป้อมหมดแล้วก็ไม่มีใครประจำเลนแหละ ออแล้วฮะเลนออแล้ว ทีเดียวฟาร์มแป๊บ รีเจน อ่าชาแมนเนียนบนวะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แตก ไม่ทัน
เฮ้ย
โอ้โหมังกรบินลงมาครับไม่ทันนะผม
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
แพนด้างัดฟันคลาเมจี้ขังเลยครับเรียบร้อย การสไลด์มาได้คิวโอ้โห โอ้ยโดนตายแน่ตายแน่รอบนี้ตายแน่เอาละครับเปิดอันติ คุ้มคลั่งคุ้มคลั่งคุ้มคลั่งสไลด์มาโอ้โหมาคือตัวแล้ว
เด็กๆไปน้อง
ไปไหนโอ้โหสิบสองศูนย์แล้วครับอีกสามตัวอิ่ม ช้างตกมาแล้วอีกทีเดียวเอ้ยไม่มีเด้งเลือดโอ้โหมังกรได้ เรียบร้อยครับหมดตี
ขึ้น้ตัวซะ
นี่ขนาดพีเดไม่อยู่เนี่ยพีเดฟาร์มไป มาออกฮาร์ดเลย อ่าโดนแพนด้าโดนดังเก้นคือแล้วลอยครับตายครับผมโอ้โหตอนแรก ไปฆ่ามันไงตรงนี้เมื่อกี้นี้ ดังเก้นบอกเอาคืน แล้วมังกรบินไปด้านล่างนะ มาอีกสามตัวจะอิ่มนะครับแต่อิ่มหรือเปล่าไม่รู้หรือจะตาย ไปกลาง เรียบร้อย สิบสามสู่ไลท์สองตัวมาชาแมน
มีอีกไหมงามไส้
อุ้ยได้ลิงเฉยโอ้โหอีกตัวเดียวครับอีกตัวเดียวจะอิ่มไหมอีกตัวเดียวแล้วขอได้ไหมแพนด้าโอ้โห
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไปนะครับวาเดนพีเดโดดนี่ไงพีเดโดดใส่ละพีเดโดดไล่หัวอยู่ครับตายวางกับดัก ไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึง โอซาสไลด์มาเต็มที่
With morbid curiosity.
อ่ามีการยอมแพ้แล้ว เออดีนะ มันมัน skill หนึ่งมัน stun หมู่อะ เป็นแทงที่มี stun นะฮะ เออ stun สองวิ stun เหมือนเหมือน stun อารมณ์เหมือนตันวิเลแต่วิเลอะตัวที่วิเลตันอะคือวิเลอยู่ตำแหน่งเดิม แต่ช้างอะ มันช้างมันเปลี่ยนตำแหน่งไงมันมันถูกสไลด์ออกไป เออความสามารถมันสักเหมือนตันหนึ่งวิเลแหละ แต่วิเลสองจุดห้าวิ อันนี้ได้สองวิ วิเลมันก็ตันเป็นแบบนี้เหมือนกันอ่ะ อ่า เป็นเส้นตรงใช่ไหมยาวๆ ตันไอ้ช้างลักษณะเดียวกันเลย เส้นตรงยาวๆ แต่ตัวมันเคลื่อนที่นะฮะ ถามว่าแบบไหนดีกว่า แบบช้างมันเอาไว้หนีได้ด้วยไง สมมุติว่าเจอไล่อยู่แม่งหนี อย่างวิเลมันก็ เคลื่อนที่ไม่ได้นะ
ไม่ขนามือพี่เลย
สวย
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ไป เอาอิมมาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหสิบหกศูนย์สิบเจ็ดศูนย์ไปแล้ว มาเด ไปไหนชาแมนครับ แล้วรอ skill หนึ่งโดนตันนี่ครับสไลด์มา เรียบร้อย หมด <laughs> โอ้ยตายสี่เหรอขนาดมังกรกับพีเดยังฟาร์มอยู่เนี่ย เอาไม่ลงแล้วช้าง ไป let's go อ่านี่นี่คือระยะของ ulti มานะครับ ที่ ถ้าศัตรูหันหน้ามาในระยะเนี้ยนะครับ มันก็จะบังคับมาตีช้างนะฮะ อย่างบ้าคลั่งอ่า เออมันเลเจเนนะครับ ตอนมันบ้าคลั่งมันก็ไม่สามารถใช้ skill ได้นะ มันจะ control ไม่ได้โดนตีอย่างเดียว ซึ่งถ้าออกกับทาฟ้ามาแล้วเป็นตัวแทงอ่ะดีมากเลยอ่ะ อารมณ์เหมือนลิเจเนแม่งคอวงก็วงกว้างอ่ะเออ คอหกวินาทีอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สองวิคอได้สองวิ สามวิสองสามวินะฮะ ตายแล้วยิงไปเพื่อนอ้าวตายโอ้ไม่ไรล้างแค้นให้ล้างแค้นให้นี่
ไม่ขนามือพี่เลย
<laughs> มาคงหม้อครับช้างมี
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
skill หนึ่งตามอยู่ มามี blink ครับมีบงมี blink โอ้แต่ ulti มัน cooldown นานอยู่นะร้อยวิก็ไม่แปลกอ่า ulti มันถ้าใช้ใน fight สำคัญบอกเลยว่าช่วยช่วย carry ได้เยอะนะครับจะช่วยรับ damage ได้เยอะ ก็เลย cooldown นานนิดนึง มา skill ไว้ครับ มาเปิด ulti แล้ว นี่ครับ คุ้มข้าง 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 สไลด์ไปครับ เรียบร้อย ยี่สิบศูนย์ไปแล้
ไม่รู้จัก
ว
ตบกูยังลูก
ถอยก่อนแล้วกัน เอ้ย ตาย โอ้โห ตายว่ะ หนี เอ้ย เพื่อนช่วยด้วย เพื่อน เพื่อน โอ้โห ดังเกนแม่งเตะลอย แล้ววาเดนมา โอ้โห ปิดตำนานไปครับ ยี่สิบตัว โอ้โห ไม่รอดว่ะ รวยเลย อ่ะ เราเกิดแป๊บหนึ่ง มาเกิดมาแล้วครับ วาร์ปมากลาง
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ออกไปเลยครับ อ่า เป็น Dream Catcher นะครับ ก็เหมือนโทแท็บนะ โทแท็บเวลสอง รวมเพิ่ม damage มา ร้อยหน่วย รวมเป็นสามร้อยนะครับผม เกมไวไป รีบจบเลยดีกว่า พี่เด <laughs> พี่เดฟาร์มยี่สิบนาทีแล้วมาสู้หน่อยพี่เด เอาหน่อย เอาหน่อย ไปไหนแล้วบิงมา โอ้โห แต่ว่าเพื่อนได้คิวสไลด์มาเข้า องค์ขังครับ แล้วได้ดังกินมาหนึ่งตัว แต่คาราบิตี้เราก็ตรุย เดี๋ยวดันดีกว่า รีบจบดีกว่า อ่า มันเริ่มสะท้อนแรงแล้วนะฮะ มัน มัน
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ความเสียหายมันคืนเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซ้ง โอ้โห สเต็งมันมีแค่หาทีเดียวเนี่ย ถ้าของเยอะกว่านี้คงสะท้อนแรงนะ ไปไหน
กูยังลูก
วาเดนจ้าเอ๋โอ้โห วอล์กไปแล้ว อ้าว นกจิก นกจิกเหรอ ฮันแน่ แม่งโดนไบรอะไรบิงมาครับ ไป ขึ้นไหมขึ้น มันเยอะว่ะ ขึ้นไปติดหมออ้อยอีก สังเกตจะเอาเราอะ แล้วมันมีออลงออร่าด้วยเนี่ย เอฟเฟกต์ของอะไร skill แหละ skill สามมั้ง อ่า น่าจะ skill สามนะครับ เพราะสัญลักษณ์เดียวกัน อ่า ออร่า มีออร่า มาออกเป็นสะท้อนนะครับ อ่า แน่นอนก็ ก็ ก็ยังไงก็สะท้อน ถ้าเปิด ulti อ่ะแล้วกดสะท้อนอ่ะ ศัตรูมันมาตีเราอยู่แล้วไง อ่ะ สะท้อนก็ได้สติงสิบสองนะฮะ damage อีกสิบห้า ไอ้ที่วนใกล้คาลามิตี้นี่จะหลวดหรือเปล่าหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกกะโหลก <laughs> อย่างกับจะไม่ใช่ กะโหลกพ่นไฟอะมาบิงสไลด์มา เราวองหนีไปก่อนนะ แล้วบูสแฟกทำไรครับ ตีคอง ให้มันตีไป จบเลยดีกว่า
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เอายี่สิบสองนาทียี่สิบสองคิวแล้วเว้ย แล้วบิงขึ้นมาสไลด์เลยครับ โอ้โห แล้วไงฮะ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน อ่ะโดนดูดิเจ็บ เจ็บ เจ็บ เจอสะท้อนเจ็บครับผม ชาแมน อย่างไง ตายนะ วาเดน วาเดนนะครับ เรียบร้อย แล้ว โอ้โห ชาแมน สะท้อนหนอนี่ สไลด์เลย สะท้อนไหน สะท้อนไหน สะท้อนไหนจ้า โอ้โห เก็บไปอีกสองฮะ
ไม่รู้จัก
ตอนนี้ยี่สิบสี่ไปแล้ว บูแรก <laughs> เพิ่งได้ของเพิ่งกลับบ้านเพื่อนตายห่าหมดแล้ว มีของอ๋อบูแซก ยังไงฮะดีมแคชเชอร์ใส่ไปก่อน ตีป้อมไป พีเดโอ้โห เหมือนสี่ห้ามาตอนนี้ พีเดกูฟาร์ม โลกลืมเลยอะ ฟาร์มไม่เอาทรงเลย อาจจะแบบไม่ต้องถึงมือเราไง ไม่ต้องถึงมือเรา ไม่ต้องถึงมือเราอ่าครับอีกหนึ่งชีวิต เปิด skill สองรอฮะไปไหนบูสแวก แล้วดังเก้นมาครับเฮ้ยป้อมจะแตก แล้วจังหวะนี้เปิดสะท้อนแพนด้ามางัดสไลด์ นัว เคลียร์ไม่ลงคงต้องนัว ไปไหน เรียบร้อยครับแพนด้าเก็บหมด อ่ะเจ็บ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 ตาย ตายไหมเอ้ย ชาแมนชูอ้าวคอนแล้วครับจบไปที่ยี่สิบเอ็ด ตายหนึ่งนะอุ้ยส่งแม่งคล้ายพีเดเลยอะ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย